โอ้ดอกนี้ก็งามเลยโอ้จุ่มหนึ่งต่อพี่น้องป๊าด โอ้ยเป็นจุ่มเลยว่ามันมีดอกเดียวพี่น้อง เป็นจุ่มเลยเป็นจุ่มเลยชัว เป็นจุ่มเลยพี่น้อง พูดอะ เป็นจุ่มเลยจ้ะปลามีดอกเดียวเป็นจุ่มเลยพี่น้องจ้ะ พูดอะ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เก็บไปเรื่อยๆม่วนขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฝ้า บ่มีผู้มาแย่งเนาะ <laughs> บ่มีผู้มาแย่ง เก็บแบบใจเย็นๆเลย สุดแรกของปีเก็บแบบใจเย็นๆมีผู้ใดมาแย่งเลยมัน เจ้าบ้านรู้ว่าเห็ดออก น้องมาลักกินก่อนเพิ่นเนาะ อืม เดี๋ยว เลี้ยงอำทามนี่พี่น้อง เลี้ยงอำทามนี่ ทางทางอันทางตอนเหนือเขาเจ้า เก็บเห็ดนางนางร่มเนาะเด้พี่น้องนางร่มหนาฮ้อนเนาะแต่ว่า ยายแหววบ่ทันมีเวลาไปเบิ่ง ข้าจะไปวัดอยู่ช่วงนี้เนาะเฮ็ดบุญก่อน หาโอกาสไปเข้าป่าอยู่มื้อใดก่อนช่วงนี้ก็เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆพี่น้องบ่นไป สะสมบุญไว้ เพิ่นว่าทำบุญไว้ตายไปสิได้เพิ่งเพิ่นว่าเนาะ อย่าสิทำกรรมให้ตายไปสิจองเวร แล้วก็เฮ็ดบุญไว้พี่น้อง โอ้ยเลี้ยงงามค่ะเด้อพี่น้องพุ่น แม่นหมดพุ่นพุ่น เลี้ยงแม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย สอนคักไหม อืม สอนสอน เลี้ยงเต็มดินปันทองคำเลย ขุมทรัพย์เลยนี่ขุมทรัพย์ เจอขุมทรัพย์พี่น้อง อืม จะได้บ่ได้ตะกร้ามาพี่น้องคือสิบ่มุนดอกใส่ถุง หวังว่า มาพี่น้องถามมาฟังพี่บัด มาเก็บจุ่มนี้ต่อ ดอกกำลังงามๆ ดอกกำลังงามๆพี่น้อง ไปตัดขามันเด้อมันบ่ได้เอามีดมาพี่น้องไปตัดอยู่เรือนก็สิเอา เบี้ยมันมาถิ่มกี่มันมาถิ่มคือเก่าเนาะ หากมันพี่น้อง ก็ใส่ถุงก็เอามาถิ่มให้มันขึ้นอีกคือเก่าล่ะ อืม ไปตรงไว้ นี่ตุมูติมีหน่อยๆก็แม่นเบิดเด้อพี่น้อง จ้ะ ตุมูติมีกำลังขึ้น เก็บจงไว้หลายอยู่พี่น้องเอา ได้เป็นบางดอกเนาะจ้ะ เดี๋ยวซ้อมไปโอแอนสแก เดี๋ยวกอด บอกลูกชายว่าเห็ดอยู่อั่นทั่วทีปอยู่ย่างเข้ามาเดิมสิเหยียบ จี้เห็ดซั่นดอก ย้านลูกเหยียบจี้เห็ด อืม เนี่ยพี่น้อง โอ้ได้หลายเติบพี่น้อง แกงใหญ่เติบบ่แม่นแกงน้อยเด้แกงใหญ่เติบ แกงใหญ่เติบเลย เนี่ย ได้แกงใหญ่เติบพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า อืม โอ้ หักพี่น้องเอ้ย ดึงออกมามันถึกหญ้าเนาะ ดอกมันแตก พยายามคอยแล้วเด้ อืมดอกนี้ กำลังงามๆ อืม ปีกายนี่วังนี้ได้เก็บน้อยเดียวพี่น้องเนาะเพราะว่า มันกำลังออกจั่งซี้ล่ะบัดนี้ฝนมาแล้งลัด มันแห้งบัดนี้มันเลยบ่ ได้กินพี่น้องได้กินน้อยเดียวจุ่มนี้เนาะ ปีกายนี้บ่หลายปีนี้ รู้สึกว่า ออกทันพี่น้อง หมุนมาทางพี่ อืม นี่ เรียงเออเหออยู่พี่น้องเด้อ คันบ้านเราก็เห็ดมันปูแล้วเนาะเป็นจุ่มสีเหลืองๆสิ นี่เขาเอิ้นเห็ดแคนตาแลนพี่น้อง มันก็ออกอยู่หม้องมันเคยออกซุปีล่ะฝรั่งซุมเขาเจ้าเก็บเห็ดเก่งๆ เขาเจ้าบ่บอกผู้ใดเด้พี่น้องเขาเจ้าจงไว้ถ้าเก็บเองผู้เดียวเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บขายพี่น้อง ซุมเขาเจ้าแบบรู้จักแหล่งมันดีๆเนาะ เขาเจ้าเก็บขายได้เงินปีหนึ่งก็หลายเติบพู้นล่ะวะ แต่เราก็บ่พอสิได้ขายดอกเราบ่รู้หม้องมัน หลายเนาะรู้แค่พอสิเอาไปกิน อืม โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ อยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้า อืม โอ้ สามจุ่มสามดอก จงไว้ซะสองดอก เก็บมวนเด้อพี่น้องเอ้ย โดนๆสิได้พ้อเห็ดแคนตาแลนเอ่อ เป็นจุ่มจั่งซี้เนาะ เที่ยมากะ คนมาเก็บหลายก็ได้ผู้ละกำสองกำพี่น้อง อันนี้บ่มีผู้มาเลยได้เต็มเต็มเลย มันเลยโศกๆพี่น้อง โศกแต่หัวปีปานนี้เห็ดก็สิบ่หลายบ่ปีนี้ คันฝนดีเห็ดออกหลายเด้อพี่น้องเพราะอากาศมันร้อนเนาะปีนี้ อากาศร้อนเร็ว อากาศร้อนเร็วคันเทิงฝนเทิงร้อนนี่บ่อึดเห็ดกินปีนี้พี่น้อง ดอกนี้ก็งาม โอ้ยยุงก็ได้เนาะหลายให้ ทางไผทางมันเด้อยุงเอ้ย ทีละกำพี่น้อง ถุงไว้ ที่ในตุ่มก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย นั่น นอนอยู่ข้างๆกันมีเด้อนอนเด้อ ทางไผทางมันไปหนี คนก็สิกินนอนก็สิกิน อืม โอ้คิดฮอดบ้านเราเด้พี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดจั่งซี้เนาะ เอาไปแกงสู่ผู้เฒ่ากินคือสิคักแท้นี่แหม เห็ดมันปูนี่แหม แกงใส่ผู้เฒ่าบ้านเรากินแหมเห็ดดินแหม คิดพ้อแม่เนาะ เพิ่นมักขนาดเดะนี่แกงเห็ดนี่ แกงสดๆคักปานหยังแหมพี่น้อง โอ้ยสี่ดอกเลย ยังเออเหอเลยพี่น้อง สี่ดอกนี่ จุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง โอ้ คันฝนตกมาสิได้เก็บ อีก สองสามรอบอยู่เด้อพี่น้อง เบี้ยหลายอยู่ ขี้เห็ดหลายอยู่ โอ้ดอกนี้ก็งามเลยโอ้จุ่มหนึ่งต่อพี่น้องป๊าด โอ้ยเป็นจุ่มเลยว่ามันมีดอกเดียวพี่น้อง เป็นจุ่มเลยเป็นจุ่มเลยชัว เป็นจุ่มเลยพี่น้อง พูดอะ เป็นจุ่มเลยจ้ะฟ้ามีดอกเดียวเป็นจุ่มเลยพี่น้องจ้ะ พูดอะ โอ้พี่น้องโอ้ยพี่ละ มาสิกะแม่นเด้อพี่น้อง โอ้ย ปัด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 เรื่องไงตัวนี้ไหม น่ะ มันจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ยหลายเติบไหม จุ่มนี่หลายเติบพี่น้อง พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาอันพอเพิ่มขึ้นอีก อืม มันมีแต่จุ่มนั่นโอ้ยยุงก็ได้ อืม บ่อยากตีบ่อยากขาก็จะเป็นกัดตีให้เนาะ ก็สิอดบ่ได้อืม โอ้ย โอ้ยอ่อนแห้งกว่าพี่น้องเอ้ย อ่อนแห้งอ่อนแห้ง เก็บระวัง ขนาดเลย มันมันมันอยู่ใต้อัน หยังเกาะมันอยู่ใต้ใบไม้โอ้สองดอกข้างหลัง มันใต้ใบไม้พี่น้องมันก็เลยอ่อนเนาะ มันหักง่ายต้องเก็บระวัง เพราะเห็ดชนิดนี้มันสิอ่อนแห้งพี่น้อง มันสิเพาะมันสิพลอยหั่นเนาะ อืมมันพลอยแห้ง เห็ดชนิดนี้พลอยแห้ง อืม ยานเหยียบเห็ดเด้ จุ่มนี้งามพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน จุ่มนี้พี่น้องมาจุ่มนี้ โอ้สะอ่อนเห็ดพี่น้องเลย สะอ่อนเห็ดสะอ่อนเห็ด นี่นี่ก็มีด้วยพี่น้อง เห็นแวบๆเห็นแวบๆ กำลังอ่อนๆ เหลืองๆซุมเหลืองๆนี่จงไว้พี่น้อง ซุมเหลืองๆนี่จงไว้มันดอกน้อยอยู่เนาะ อืม มาพี่น้องมา อืม แต่หลายปานนี้สิบ่ได้แกงไปวัดซะบ่พี่น้อง นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย ตุ่มนี้ตุ่มนี้บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็เอาได้อยู่พี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดก็เอาได้อยู่ อืม อืม แหน่พี่น้องแต่สะอ่อนมึงแหน่ แม่นเบิดเด้พุ่นน่ะ เหลืองๆนี่แม่นหมดพี่น้องเอ้ย แต่สะอ่อนนำกันพุ่นน่ะ คันใหญ่นี่โอ้ยเอาบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ซุมนี้มันใหญ่มากเนาะ พุ่นน่ะ หลายๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยน้อยๆหลายเต็มอยู่พุ่นน่ะ นี่ห้อยเหยียบมันก็มี ว่ามันยางระวังแล้วก็ยังเหยียบพุ่นเด้อพี่น้อง อืม นี่ก็จงไว้ซั่น จงไว้พี่น้อง ในถุงพี่น้องได้หลายเติบไปเฮ็ดนี่พุ่นน่ะ ได้หลายเติบพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดเฮียน เดี๋ยวเสียวออกใส่ถาดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกำลังงามๆเลยจ้ะ เนี่ยพี่น้องเฮ็ดเฮาสิได้มามื้อนี้ งามงามงามแต่บักหลายเลยจ้ะ ล็อตแรกของปีนี้ ดอกกำลังอ่อนๆตุมุติมิ ดอกบานซ้ำนี้ก็มีละ แกงแซ่บๆไปไว้จังหันมื้อนี้พี่น้องเอาไปเพ่น จ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เห็ดที่เฮาไปเก็บมาเมื่อวานเนาะจ้ะเพราะว่าเอ่อเมื่อวานบ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยเก็บไว้ในซอง เอ่อในในตู้เย็นก่อน แต่ว่าปาดขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะถาดหนึงแกงใหญ่เติบพุ่นละ พอดีอ่า ผ่านไปบ้านพี่คนไทยก็เลยได้ไผตูมานำเพิ่น มื้อนี้ได้ไผตูมางามๆพี่น้องสิแกงไปวัดจ้ะสิแกงไปเพศมื้อนี้เนาะ พี่น้อง เบิ่งไกลๆโอ้ย เห็ดมันปู ล็อตแรกของปีนี้เนาะจ้ะงามขนาด จ้ะจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กไว้เดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า